ของเล่นสุดฟิ้วในยุค เก้าสิบ ต้องบอกเลยนะครับว่ามีมากมายหลายอย่าง ทั้งของเล่นแบบอนาล็อก หรือของเล่นแบบดิจิตอลอย่างทามากอตซึ่งก่อนหน้านี้เพลินดีของเราได้มีการทำตำนานเรื่องทามากอตกันไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ซึ่งของเล่นอีกหนึ่งชิ้นที่มีลักษณะและก็ลูกเล่นคล้ายกับทามากอตมากๆ นั่นก็คือดิจิไวซ์สัตว์เลี้ยงดิจิตอลที่มาจากการ์ตูนสุดฮิตอย่างดิจิมอนที่ใครหลายๆคนต่างชื่นชอบกันนั่นเองครับ วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะขอพาทุกคนย้อนกลับไปทำความรู้จักกับของเล่นสุดฮิตในตำนานชิ้นนี้กันครับ ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ดิจิไวซ์เป็นของเล่นที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัท bandai กับสตูดิโอผู้สร้างการ์ตูนเรื่องดิจิมอนอย่างโตเอะแอนิเมชันโดยมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งดิจิไวซ์นั้นถือว่าเป็นของเล่นที่ทำการถอดแบบมาจากการ์ตูนสุดฮิตเรื่องดิจิมอนที่ณตอนนั้นเนี่ยโด่งดังเป็นอย่างมากทั้งในและนอกประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยทาง bandai นั้นตั้งใจผลิตเพื่อจะเจาะกลุ่มตลาดของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายเนื่องจากความนิยมของทามากอตที่ออกแบบเป็นของเล่นที่ดูสดใสทำให้ได้รับความนิยมเฉพาะกลุ่มเด็กผู้หญิงซะส่วนใหญ่นั่นเองครับ โดยตัวดิจิไวซ์นั้นถูกออกแบบให้มีรูปทรงที่ดูมีพลัง โดยใช้ลักษณะของก้อนอิฐเข้ามาเพื่อให้ดูเหมาะสมกับเด็กผู้ชายมากกว่าทามากอตและจุดเด่นหลักๆที่สำคัญที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คือสัตว์เลี้ยงที่สามารถพัฒนาร่างได้เป็น monster ที่มีพลัง อีกทั้งยังเอาไปสู้กับดิจิมอนตัวอื่นๆกับดิจิไวซ์ของเพื่อนๆได้ครับซึ่งทาง bandai นั้นได้ผลิตดิจิไวซ์ออกมาหลากหลายรุ่น ตามต้นฉบับจากในการ์ตูนดิจิมอน และแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นดิจิไวซ์ วี เพชร หรือดิจิไวซ์รุ่นหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานดิจิมอน มีระบบเกมที่เข้าใจง่ายก็คือ เลี้ยงดูและฝึก monster ของเราแล้วนำไปสู้กับเพื่อนๆ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบหกคูณสิบหก พิกเซล ขนาดเล็กกระทัดรัด พร้อมกับที่ห้อยกุญแจทำให้สามารถพกพาได้สะดวกแต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องระวังสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือ ความเปราะบางที่มันมีมากซะเหลือเกิน ถึงขนาดว่าตกพื้นไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวล่ะครับ สอง Digimon Pendulum เป็นรุ่นที่แตกลายออกมาจาก V เพชร มีระบบและหน้าตาที่คล้ายคลึงกับรุ่น V เพชรนะครับ แต่มีการเพิ่มระบบการนับจำนวนก้าวที่เราเดินเข้ามา ซึ่งมันเป็นการเชื่อมโยงไปถึงตัวสัตว์เลี้ยงดิจิตอลของเรา ให้มีการเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือพูดง่ายๆก็คือ ยิ่งผู้เล่นเนี่ยมีการขยับร่างกายหรือออกแรงเดินมากเท่าไหร่ ดิจิมอนของเราก็จะแข็งแรงและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วมากเท่านั้นครับ และถ้าหากใครยังจำกันได้ รุ่นนี้เนี่ยในสมัยก่อน สิ่งที่เราทำแทนการเดินก็คือการเขย่านั่นเองครับ สาม Digivice ดี หนึ่ง ถือว่าเป็น Digivice ที่เราคุ้นเคยและอยากได้กันมากที่สุดนะครับ เพราะมันเนี่ยได้ถอดแบบมาจากการ์ตูนดิจิมอนภาคแรกแบบเป๊ะๆ ทำให้เด็กๆหรือผู้ที่ชื่นชอบหลายคนต่างอยากได้มาครอบครอง อีกทั้งยังมีสีสันให้เลือกถึง แปด สี พร้อมกับดิจิมอนเริ่มต้น แปด ตัวหลัก ตามเนื้อเรื่องในการ์ตูน โดยการเล่นนั้นเนี่ยจะแตกต่างจากเดิมก็คือ เป้าหมายหลักๆ จะเป็นการปกป้องโลกดิจิตอลไปพร้อมกับดิจิมอนคู่ใจ และต่อสู้กับศัตรูที่จะปรากฏตามทางที่เราเดินไปนั่นเองครับ สี่ Digivice ดี สาม เป็น Digivice ที่ถอดแบบจากดิจิมอนภาค สอง ที่มีทั้งหมด หก สี พร้อมกับดิจิมอนให้เลือกทั้งหมด หก ตัว ตามเนื้อเรื่องเหมือนเดิม แต่มีการเพิ่มระบบที่สามารถทำภารกิจปลดล็อกดิจิมอนตัวอื่นๆ นอกเหนือจาก หก ตัวหลักๆได้ภายหลังครับ อีกทั้งยังมีฟังก์ชันการฟักไข่ดิจิมอนเพิ่มเข้ามาอีกด้วยล่ะครับ ห้า The Ark เป็นรุ่นแรกที่ไม่ได้ใช้ชื่อ Digivice มีต้นแบบมาจากดิจิมอนภาค สาม ซึ่งระบบพื้นฐานต่างๆนั้นจะเหมือนกับรุ่น ดี สาม นะครับ แต่จะมีการเพิ่มระบบรูดการ์ด หรือการ์ดแคชเข้ามา เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับดิจิมอนของเราในการเอาไปต่อสู้กับเพื่อนๆนั่นเองครับ หก D-Scanner เป็น Digivice จากดิจิมอนภาค Frontier มีความแตกต่างจากรุ่นก่อนๆ เพราะดิจิมอนของเรานั้นจะไม่ได้อยู่ที่หน้าจอหลัก แต่จะเป็นตัวเอกของเรื่องที่ไม่ได้มีดิจิมอนคู่ใจ แต่สามารถแปลงร่างได้นั่นเอง ซึ่งต้นแบบก็มาจากเนื้อเรื่องของภาค Frontier นั่นเองล่ะครับ เจ็ด Digivice ไอ ที เป็น Digivice ที่มีต้นแบบมาจากดิจิมอนภาคเซเวอร์ ซึ่งจะมีลูกเล่นที่แตกต่างจาก Digivice รุ่นอื่นๆ โดยการนำระบบภายในมาจากตระกูล V-Pet ก็คือเลี้ยงดูตัวดิจิมอนเป็นหลัก ไม่มีภารกิจต่างๆ แต่ Digivice รุ่นนี้เนี่ยพิเศษตรงที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นดิจิมอนตระกูลอื่น ที่ไม่ใช่ Digivice ได้ครับ และยังสามารถเชื่อมเข้ากับตู้เกมอาร์เคดอย่าง Digimon Battle Terminal ที่มีตั้งอยู่ในเฉพาะประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยล่ะครับ แปด Cross Loader เป็น Digivice จากภาค Cross War มีจุดเด่นที่นอกจากจะเป็นรุ่นแรกที่มีจอสีแล้ว Cross Loader ยังสามารถชุบเลี้ยงดิจิมอนได้ทีละหลายๆตัว สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่ตัวเอกนั้นสร้างกองทัพดิจิมอนสู้กับตัวร้ายครับ ต่างจากรุ่นก่อนๆที่สามารถเลี้ยงได้ทีละตัวเท่านั้นครับ แถมยังมีออปชั่นภายนอกเพิ่มความสนุกได้อีกหลายช่องทาง อย่างเช่น อีเวนต์พิเศษของเว็บไซต์ดิจิมอน ดิจิการ์ดที่ช่วยให้ใช้ท่าโจมตีพิเศษได้ และโค้ดคลาวที่ช่วยปลดล็อกโซนใหม่ให้เข้าไปเล่นได้อีก เรียกได้ว่าล้ำจากเดิมที่เราคุ้นเคยกันในยุคก่อนอย่างมากเลยทีเดียวครับ และในปัจจุบันถึงแม้ว่า Digivice จะไม่ได้มีของเล่นผลิตออกมาอีก แต่ทุกรุ่นที่กล่าวไปทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นของสะสมที่นักสะสมหลายๆคน เริ่มออกตามหาเพื่อนำมาเก็บเป็นคอลเลกชันเหมือนกับทามากอตแล้วนะครับ แล้วก็ยังถือว่าเป็นของเล่นที่อยู่ในความทรงจำของเด็กยุค เก้าสิบ อยู่เสมอ เพราะดูจากที่เราทำคลิปทามากอตไป เพื่อนๆหลายคนยังพูดถึง Digivice ซึ่งนั่นก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่า Digivice เป็นหนึ่งในความทรงจำของพวกเราเสมอ ภาพที่เราอ้อนพ่อแม่ให้ซื้อให้ หรือภาพที่เรานั้นเขย่า Digivice พร้อมกันกับเพื่อน แล้วเอามาชนกันเพื่อ battle ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำที่ครั้งหนึ่ง เราเคยสนุกกับสิ่งเหล่านี้ และเมื่อนึกถึงทีไรก็ทำให้เรานั้นอมยิ้มขึ้นมาได้เสมอแล้วครับ เพื่อนๆล่ะครับ เคยเล่น Digivice รุ่นไหน หรือเลี้ยงดิจิมอนตัวไหนกันมาบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ หรือกด support และกดส่งดาวให้กับพวกเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ผลิตคอนเทนต์แบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ